โกนเนี่ยมันยากนะพี่ <laughs> โกนขนที่ด้วยตัวเองมันยากมาก วันนี้เต้นเลเซอร์ขนทั้งตัวเลยรวมถึง
โอ้โห
Brazilian พอมีขนมันอับ เวลาแต่จะไปทำงานแต่ก็ต้องโกนขาโกนรักแร้อย่างเงี้ย
ปกติยูต้องเผื่อเวลาที่จะเคลียร์ขนก่อนที่จะไปทำงาน
ใช่ก็ต้อง ใช่ถ้าสมมติขนเพราะต้องขนเยอะคือเรากว่าเราจะโกนกว่าเราจะอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติวันไหนตื่นสายมาก็ไม่มีเวลาก็ต้องไปโกนในรถ
ค่ะ เฮ้ยจริงดิ
<laughs> จริงจริงจริง
เฮ้ย
โกนบ่อยๆ ทุกวันบางทีก็มีดบาดบ้างผิวมันก็ไม่ดีต่อผิวอะพอตอนมาเริ่มทำ Brazilian ตอนรู้สึกว่ามันลดเวลาชีวิตมันง่ายขึ้นมากเยอะมากๆอะไม่อับไม่มีกลิ่นไปทำงานก็ไม่ต้องโกนขนคุดก็ไม่เป็นมีดโกนบาดก็ไม่โดนมีเหรอจะไม่ทำ